สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มาอัปเดตต่อครับ ก็จากที่ผมอัปเดตไปเมื่อวานเนี่ยว่าผมรอบิตคอยน์ทะลุ 60,000 ช่วง 4,700 เนี่ย ก็เมื่อวานเนี่ยบิตคอยน์ก็ได้ มีแรงขายเยอะครับ ตอนแรกก็เสียวๆนะ กลัวจะหลุดเหมือนกันแต่ว่าผมยังไม่ได้ take action โดยการขายหรอก แต่มีบางคนอ่ะเหมือนก็เทขายไปแล้วเพราะเขากลัวบิตคอยน์มันจะลงแต่ว่า ส่วนตัวผมเนี่ยผมดูตามกราฟและอย่างที่ผมอัปเดตไปคลิปล่าสุดเนี่ยว่ายังไงมันต้องขึ้นไป test อีกรอบแหละ แต่แค่ต้องดูว่ารอบนี้จะผ่านไหม นี่ก็ตอนนี้ก็ตี 5:45 ที บิตคอยน์ 64,300 แล้ว ตอนนี้เราก็ต้องรอลุ้นครับว่า ก่อน 7:30 เนี่ย บิตคอยน์จะสามารถเบรก 64,700 ขึ้นไปได้ไหม ก็เหมือนเดิมครับ ผมยังดูอยู่ว่า เบรกขึ้นไปได้ไหม และเบรกขึ้นไปแรงได้ไหม คือถ้ามันสวยเนี่ยอย่างที่บอกเลย มันต้องเบรกขึ้นไป มีย่อได้ แต่จะต้อง sideway หรือยืนอยู่บน 64,700 ให้ได้ เพื่อ ให้บิตคอยน์เนี่ยกลายเป็นเหมือน pattern กราฟขาขึ้น ในกราฟ 4 ชั่วโมงที่เรากำลังอยู่เนี่ยครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า แรงขายใกล้หมดแล้ว มาดูกราฟ day กัน ในกราฟ day เนี่ย ก็ยังเห็นอยู่ว่า เมื่อวานเนี่ย ถ้าเราดูกราฟ day ครับ เมื่อวานเนี่ยเสียวนะ เป็นแท่งแดงเลย ผมว่าคนก็เลยกลัวกลัวเยอะ แต่เมื่อวานเนี่ย ถ้าวันเนี้ย ปิดชนนะ แล้วเบรกได้ แปลว่าเมื่อวานน่ะ เขาหลอกเรา เพราะว่าเนี่ยผมดูแล้วแรงซื้อก็ยังอยู่ RSI ในกราฟ day เนี่ยมัน overbought ได้ นานนะ ไม่ต้องกลัว มาดูกราฟชั่วโมงกัน กราฟชั่วโมงก็ ผมดูแล้ว RSI ก็ยังโอเคอยู่ RSI ก็ยังโอเค MACD ก็โอเคนะ มีแรงซื้ออยู่ ไหนดูกราฟ week สิมาเราดูกราฟ week เลยดีกว่า กราฟ week เนี่ย ผมลุ้นนะ ในกราฟ week ถ้าให้สวยนะ กราฟ week บิตคอยน์เนี่ย แรงขายควรจะหมดแล้วเป็นสีเขียว เมื่อไหร่ที่ MACD เนี่ยกลายเป็นสีเขียวปุ๊บเนี่ย รับรองวิ่งยาว ในกราฟ week นะ ก็ต้องมารอลุ้นครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอลุ้นว่าเขาจะเบรก 64,700 ขึ้นไปได้ไหม แล้วเบรกได้แรงไหม ผมก็ดู action อยู่ เนี่ยเดี๋ยวช่วง 7:30 เดี๋ยวเรามารอดูกันครับ ถ้าสมมติรอบนี้ ชน แล้วดันลงไปอีกรอบหนึ่ง ผมคงต้องขาย ออกหมดแล้ว แล้วก็ รอลงเลยเพราะว่าถ้าชนรอบนี้ไม่ผ่านเนี่ย น่าจะมีแรงขายมาเยอะ น่าจะกลับไปช่วง61,000เลย เราต้องดู61,000รับอยู่ไหม ซึ่งมันก็ไม่สวยแหละ ผมอยากให้เบรก64,700เนี่ยขึ้นไปได้แรงๆ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันแต่เนี่ยก็รอลุ้นนะ คือ4 ชั่วโมง MACD มัน แรงขายมันใกล้หมดแล้ว มันใกล้กลายเป็นสีเขียวแล้ว คิดว่าน่าจะทะลุแหละ ก็ไงเดี๋ยวมาอัปเดตพรุ่งนี้ต่อครับ เอ้ย ถ้าวันนี้มีอะไรอัปเดตระหว่างวันเดี๋ยวจะอัปเดตเพิ่มให้ครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรก็จะมาอัปเดตพรุ่งนี้ให้ ก็คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นแค่มุมมองของผม เพื่อนๆจะซื้อจะขายอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆ แต่หวังว่าคลิปผมจะได้ความรู้นะครับ สวัสดีครับ